สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของลุงหมูป้าตุ้ยพันธุ์ไม้กันนะคะ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาเนี่ย เราจะมาดูกันว่าอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จที่ยาวนานกว่า 45 ปี แล้วทำไมลูกค้าถึงแบบไว้วางใจขนาดนั้น โดยเฉพาะในตลาดกิ่งพันธุ์ทุเรียนที่เรารู้กันว่าแข่งขันกันสูงมากๆค่ะ สิ่งแรกที่เห็นในข้อมูลแล้วแบบสะดุดตาเลยนะคะ ก็คือประสบการณ์ 45 ปีนี่แหละค่ะ มันนานมากๆเลยนะ แล้วก็ยังมีแนวคิดที่น่าสนใจมากๆ ใส่ความรัก 99%และธุรกิจ 1%มันทำให้เราอยากรู้เลยนะคะว่าปรัชญาแบบนี้เนี่ยมันส่งผลกับการทำงานจริง ๆ ของเขายังไงบ้าง
ใช่ครับ ประสบการณ์ 45 ปีนี้ในวงการเกษตรมันไม่ใช่แค่ตัวเลขนะ แต่มันคือการสะสมความรู้ลองผิดลองถูกมาเยอะมากครับ จนกลายเป็นความเชี่ยวชาญที่หาได้ไม่ง่าย ๆ ซึ่งผมมองว่าตรงนี้เป็นสินทรัพย์ที่สำคัญมากๆของธุรกิจนี้เลยนะครับ เป็นรากฐานของคุณภาพความน่าเชื่อถือ ชัดเจนมากครับ
ค่ะ เรามาลองดูรายละเอียดกันต่อนะคะ ถ้าพูดถึงตัวสินค้าจากข้อมูลบอกว่าที่นี่มีกิ่งพันธุ์ทุเรียนให้เลือกเยอะมากๆ คือกว่า 200 สายพันธุ์เลย ตั้งแต่พันธุ์ดัง ๆ อย่างหมอนทอง ไปจนถึงพันธุ์ที่แบบหายากๆเลยนะคะ แถมยังมีไม้ผลเศรษฐกิจอื่น ๆ ด้วยอย่างเช่น มังคุดเสียบยอด หรือว่าลองกองอะไรแบบนี้ด้วยค่ะ
ครับ ความหลากหลายตรงนี้มันบอกอะไรได้หลายอย่างเลยนะ อย่างแรกคือเขาเข้าใจความต้องการของเกษตรกร คือแต่ละพื้นที่แต่ละคนก็อาจจะอยากปลูกไม่เหมือนกัน 2 คือมันแสดงถึงความเชี่ยวชาญจริงๆนะครับที่จะจัดการพันไม้หลากหลายขนาดนี้ได้ ซึ่งแน่นอนว่าประสบการณ์ 45 ปีที่ว่าเนี่ย มีส่วนสำคัญมากๆครับ
แล้วมีสโลแกนหนึ่งที่ข้อมูลเขาเน้นเหมือนกันนะคะ ขอโทษนะ ที่ทำให้คุณรวยขึ้น ตอนแรกที่อ่านก็ ก็แปลกๆดีนะคะ แต่มันน่าจะมีความหมายที่ลึกกว่านั้นใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ สโลแกนนี้ผมว่าฉลาดทีเดียว คือมันไม่ใช่แค่คำโฆษณานะครับ แต่มันสะท้อนแก่นบริการเขาเลยที่ให้มากกว่าแค่กิ่งพันธุ์ จากข้อมูลจะเห็นว่าเขาให้คำแนะนำละเอียดมาก ตั้งแต่วิธีดูแลการปลูก หรือแม้แต่สูตรยาเฉพาะของเขาเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละครับ คือปัจจัยที่ไปเพิ่มโอกาสความสำเร็จให้เกษตรกร พอผลผลิตดีขายได้ราคาดี มันก็คือความหมายของการรวยขึ้นที่เขาพูดถึงนั่นแหละครับ เป็นเหมือนการลงทุนที่เน้นผลตอบแทนระยะยาวให้ลูกค้า ไม่ใช่แค่ขายต้นไม้แล้วจบไป
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มันคือการให้ความรู้ให้เครื่องมือไปพร้อมกับสินค้าคุณภาพดี แสดงว่าทำให้รวยขึ้นเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือการช่วยให้ลูกค้าสำเร็จในระยะยาวเนาะ ทีนี้มาดูเบื้องหลังความสำเร็จกันบ้างค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยชี้ให้เห็นทีมงานที่เป็นหัวใจสำคัญหลายคนเลยนะคะ เริ่มจากรุ่นบุกเบิกก็คือลุงหมูกับป้าตุ้ยสองท่านนี้ประสบการณ์ 45 ปีเท่ากันเลย ลุงหมูจะเชี่ยวชาญเรื่องพันไม้ การให้คำแนะนำ ส่วนป้าตุ้ยก็จะดูแลเรื่องการจัดการสวนแบบละเอียดมากๆ แล้วก็มีรุ่นใหม่เข้ามาเสริมอย่างคุณเหมียวที่เป็น CEO เข้ามาบริหารสานต่อเรื่องคุณภาพ กับคุณคิมที่เป็น MD ดูเรื่องการตลาดทั้งออนไลน์ออฟไลน์เลย ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยพัฒนาแถมยังมีความรู้เรื่องพันธุ์ทุเรียนแน่นอีกด้วยนะคะ
ครับ การผสมผสานตรงนี้แหละครับ คือรุ่นเก่าที่มีประสบการณ์จริง ลงมือทำมานาน กับรุ่นใหม่ที่เอาความรู้ด้านบริหาร การตลาดยุคใหม่เข้ามาผมมองว่านี่เป็นจุดแข็งที่น่าสนใจมากๆเลย มันทำให้ธุรกิจปรับตัวได้ทัน แล้วก็เติบโตได้ในโลกที่เปลี่ยนแปลงเร็วแบบนี้ครับ
แล้วผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ ในแง่ความไว้วางใจจากลูกค้า ข้อมูลตรงนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจหลายรายเลย
ใช่ครับ ที่โดดเด่นมาก ๆ เลยนะ คือความเชื่อมั่น มันไม่ได้อยู่แค่ในพื้นที่ใกล้เคียง การที่ลูกค้าอย่างในข้อมูลบอกว่ามาจากอุทัยธานี หรือสุโขทัยยอมเดินทางมาซื้อถึงที่สวนเลย หรือที่น่าทึ่งคือลูกค้าจากสวีเดนที่ตามจาก YouTube Facebook และแบบบินมาซื้อเองถึงสวนเลย อันนี้ไม่ธรรมดาครับ
โห จากสวีเดนเลยเหรอคะ
ครับ มันเป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมาก ๆ ว่า คุณภาพชื่อเสียงของแบรนด์นี้ เขาเป็นที่ยอมรับในวงกว้างจริง ๆ ทั้งในและต่างประเทศ มันไม่ใช่แค่คำพูดแล้วล่ะครับ แต่คือการกระทำที่ยืนยันความไว้วางใจเลย
ค่ะ นอกเหนือจากธุรกิจหลักที่เป็นกิ่งพันธุ์แล้ว ในข้อมูลยังบอกว่ามีการขยายไปทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มีการต่อยอดไปทำMixtaron Cafe เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ แล้วก็มีแผนสำหรับ Durian Loverland ที่พัทยา อันนี้น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรเกี่ยวกับทุเรียนโดยเฉพาะเลย แต่เหมือนจะยังไม่เปิดนะครับ ซึ่งการขยายธุรกิจแบบนี้ผมว่ามันสมเหตุสมผลนะ คือใช้ความเชี่ยวชาญเดิมเรื่องทุเรียน มาสร้างมูลค่าเพิ่มในรูปแบบอื่น ๆ มันช่วยเสริมแบรนด์ให้แข็งแกร่งขึ้น แล้วก็เข้าถึงลูกค้ากลุ่มใหม่ ๆ ได้ด้วยครับ
อืมพอประมวลจากข้อมูลทั้งหมดก็พอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่า ความสำเร็จของลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้เนี่ยมาจากหลาย ๆ อย่างประกอบกันเลย ทั้งประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง การที่เขายึดมั่นเรื่องคุณภาพจริง ๆ แล้วก็ทีมงานที่ผสมผสานกันดี ระหว่างรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ความไว้วางใจจากลูกค้าที่แบบจับต้องได้จริง ๆ นะคะ แล้วก็ยังมองไปข้างหน้าคิดเรื่องต่อยอดธุรกิจอยู่ตลอด
ครับ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนะครับ การที่ธุรกิจการเกษตรแบบนี้เขาเน้นย้ำเรื่องการทำให้ลูกค้ารวยขึ้น คือไม่ใช่แค่คิดว่าจะขายของตัวเองให้ได้เยอะที่สุด แต่ไปมุ่งเน้นความสำเร็จของเกษตรกรที่เป็นลูกค้าเขา แนวคิดแบบนี้เนี่ยมันน่าสนใจยังไง หรือมันมีความหมายยังไงในบริบทของตลาดทุเรียนบ้านเรา ที่รู้ๆกันว่าแข่งขันกันดุเดือดมาก แล้วหลายครั้งก็เน้นสู้กันที่ราคาเป็นหลักล่ะครับ
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยค่ะ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ จากข้อมูลเกี่ยวกับลุงหมูป้าตุ้ยพันไม้กันพอสมควรเลยนะคะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการร่วมพูดคุยแล้วก็ให้มุมมองที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ